วันนี้พลิกโฉมรถคันเก่าเถ้าแก่มะลิได้รับภารกิจให้ออกตามหาร้านโรตีที่เข็นขายอยู่ที่ถนนทองหล่อทีมงานไม่รอช้ารีบตระเวนหาทันที
เอาไปขายอยู่ทองหล่อตรงข้ามซอยสิบแปดหน้าเซเว่นครับผม
ทุกวันคุณชาลีจะเข็นขายมาตามทางเรื่อยๆตลอดทางก็จะมีลูกค้าเรียกซื้ออยู่ตลอดจนมาถึงจุดขายตรงข้ามทองหล่อซอยสิบแปดตรงนี้นี่เอง
ครับเมนูไหนที่ทางลูกค้าสั่งบ่อยมาก
อ๋อตอนนี้ชอบกินที่สุดก็โรตีกรอบนี่ครับกล่องละยี่สิบบาทก็ใช้นมตามารี่ครับผมแต่ก็ใช้นมเยอะๆมีคนก็ชอบกินมากที่สุดเลยครับ
เพราะเป็นลูกค้าคนพิเศษของเรามะลิใจดีรีบจัดการนำรถเข็นลดโลกร้อนคันใหม่มาให้ทันที รถเข็นคันนี้ติดแผงโซลาร์เซลล์เพื่อนำเอาพลังงานจากแสงอาทิตย์มาใช้กับอุปกรณ์อำนวยความสะดวกต่างๆภายในรถ พัดลมประหยัดพลังงานหลอดไฟประหยัดพลังงานสร้างบรรยากาศและให้เป็นจุดสนใจของลูกค้าด้วยเสียงเพลงจาก jukebox ติดป้ายไฟด้านหน้าให้เห็นชัดเจนเพิ่มตู้กระจกวางของและตกแต่งรถเข็นโดยรอบให้สวยงามเท่านี้ก็พร้อมแล้วสำหรับเถ้าแก่มะลิคนใหม่
รถเข็นมะลิลดโลกร้อนคันนี้นะครับไม่ได้แค่ว่าตกแต่งให้สวยงามเท่านั้น แต่เราเน้นถึงการใช้งานได้จริง โดยที่เจ้าของร้านเนี่ยแทบไม่ต้องเปลี่ยนการทำงานเดิมไปเลย อีกทั้งเรายังติดตั้งอุปกรณ์อำนวยความสะดวกไว้ครบครัน และที่สำคัญครับไม่ต้องเสียค่าไฟแม้แต่บาทเดียว
ขอบคุณน้องตามารี่มากๆเลยครับลูกเคนนี่สวยมากเลยครับผมที่ฝันไว้นี่อยากได้มากเลยครับผม ครับขอบคุณมากๆเลยครับ
อยากชมรถเข็นสวยๆ ชิมโรตีอร่อยๆ ก็อย่าลืมแวะมาที่ร้านโรตีชาลี ยินดีต้อนรับครับ
โรตีร้านนี้อร่อย